พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนางอีริส ซิโอมารา กัสโตร ซามิเอนโต ในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฮอนดูรัสคนใหม่ในวันที่ 27 มกราคม 2565 พระท่านนางอีริส ซิโอมารา กัสโตร ซามิเอนโต ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฮอนดูรัส กรุงเตกูซิกันปา ในโอกาสที่ท่านเข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฮอนดูรัส ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อความสำเร็จและความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวฮอนดูรัสข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยพื้นฐานอันมั่นคงของความเข้าใจอันดีและมิตรไมตรีที่มีต่อกัน ประเทศไทยและสาธารณรัฐฮอนดูรัสจะสามารถพัฒนาและสร้างเสริมความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายให้กระชับแน่นแฟ้นและเพิ่มพูนยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในวันนี้ดังนี้ เวลา 9:26 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังกรมพลาธิการทหารบกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีที่กรมพลาธิการทหารบกสนองพระราชดำริเริ่มดำเนินการเมื่อปี 2562 ในพื้นที่แผนกส่งกำลังเสบียงกองเกียรติกายกรมพลาธิการทหารบกอำเภอปากช่องปัจจุบันสามารถผลิตทหารพันธุ์ดีผลิตเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพและขยายผลออกสู่ประชาชนรอบค่ายได้ประสบผลสำเร็จ ที่ผ่านมามีการดำเนินกิจกรรมต่างๆอาทิเลี้ยงปลานิลจิตรลดาพระราชทานในบ่อธรรมชาติตั้งแต่เดือนมีนาคม 2564 ปัจจุบันปลามีน้ำหนักตัวละ 1.5-2 กิโลกรัม เตรียมจำหน่ายและแปรรูปเป็นปลาร้าปลานิลเพื่อเพิ่มมูลค่าจัดทำแปลงสวนแห่งการเรียนรู้พื้นที่ประมาณ 10 ไร่ ตกแต่งด้วยพืชสมุนไพรเช่นวอเตอร์เครส มีสรรพคุณยับยั้งป้องกันโรคมะเร็ง ตั้งโอ ช่วยต้านเซลล์มะเร็ง และผักกูดช่วยแก้โรคโลหิตจาง เพื่อให้นักเรียนและประชาชนได้ศึกษาเรียนรู้ใช้พืชผักสมุนไพรที่ปลูกได้ในโครงการและจัดทำแปลงผักดองรวม 5 ชนิด ได้แก่ข้าวโพดอ่อน แตงกวาญี่ปุ่น แตงไทยอ่อน แครอท และโรสแมรี่ ซึ่งปลูกเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย สนับสนุนการผลิตผักดองวังสะปทุม เพื่อจำหน่าย รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายสมทบทุนสภากาชาดไทย โอกาสนี้ทรงทำผักดองแบบอีสาน ใช้ผักกาดเขียวปลีและต้นหอมเป็นวัตถุดิบหลัก ใช้น้ำสาวข้าวและเกลือป่นเป็นส่วนผสม คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนบรรจุลงในขวดโหล พักไว้ในอุณหภูมิปกติประมาณ 3 วันจึงรับประทานได้ จากนั้นประทับรถรางพระที่นั่งไปทอดพระเนตรแปลงเกษตรในโครงการ เช่น แปลงมะนาวพระราชทานพันธุ์แป้นพิจิตรที่ได้พระราชทานกิ่งพันธุ์เมื่อปี 2563 ทดลองปลูกในบ่อซีเมนต์ได้ผลผลิตเฉลี่ย 300 ผลต่อต้น ขยายพันธุ์ด้วยวิธีตอนกิ่ง สนับสนุนชุมชนรอบค่าย และกำลังพลที่สนใจนำไปปลูกต่อ รวมถึงทดลองแปรรูปเป็นมะนาวดอง เพื่อลดปัญหามะนาวล้นตลาด แปลงปลูกผักเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์ในปีที่ผ่านมาผลิตเมล็ดพันธุ์ผัก 4 ชนิดคือ บวบงูบวบเหลี่ยม มะเขือยาวและมะเขือเปราะเจ้าพระยา น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย เพื่อสำรองเป็นเมล็ดพันธุ์สำหรับพระราชทานช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัย หรือในยามที่บ้านเมืองประสบภาวะวิกฤตและแปลงปลูกผักสวนครัว ซึ่งจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้นำผลผลิตส่งจำหน่ายผ่านร้านค้าในโครงการ ช่วยเหลือประชาชนรอบค่ายในราคาถูก แบ่งผักให้ผู้พิการคนชราได้ให้รับประทานผักปลอดภัย โดยในปี 2565 มีแผนปลูกถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรเบอร์ 1 และกระเจี๊ยบเขียวเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์ต่อไป ในการนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมในโครงการเดินตามรอยเท้าพ่อเกษตรอินทรีย์ ซึ่งตั้งขึ้นเพื่อสืบสานแนวพระราชดำริปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยเป็นกิจกรรมที่สอดคล้องกับโครงการทหารพันธุ์ดีโอกาสนี้ทรงปลูกพริกไทย 9 ต้น ซึ่งได้รับพระราชทานต้นกล้าพริกไทยพันธุ์ซีลอน จากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ เมื่อปี 2564 จำนวน 740 ต้น พื้นที่ปลูก 2 ไร่ 1 งาน เมื่อเก็บผลผลิตได้จะน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย เพื่อสนับสนุนการผลิตผักดองวังสะปทุม รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายสมทบทุนสภากาชาดไทย และทอดพระเนตรเป็ดกากีแคมเบล พันธุ์บางปะกง เพาะเลี้ยงเป็นรุ่นที่ 2 จำนวน 300 ตัว ไก่พื้นเมือง 200 ตัว และไก่กระดูกดำ ซึ่งได้รับพระราชทานพ่อแม่พันธุ์ 25 ตัว เพื่อการขยายพันธุ์ ปัจจุบันมีไก่กระดูกดำรวม 105 ตัว
นอกจากนั้นยังเพาะกล้า
นอกจากนี้กรมการสัตว์ทหารบกได้เข้าร่วมดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีกับกรมพลาธิการทหารบกในการเพาะเลี้ยงหมูป่าและแพะพระราชทานพันธุ์แบล็กเบงกอลซึ่งได้รับพระราชทานพ่อแม่พันธุ์จากโครงการเลี้ยงแพะพันธุ์แบล็กเบงกอลของมูลนิธิชัยพัฒนาจังหวัดเชียงรายปัจจุบันมีหมูป่า 14 ตัวและแพะ 36 ตัวในรอบปีที่ผ่านมามีลูกแพะเกิดใหม่ 19 ตัวโดยได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเพื่อพระราชทานแก่ประชาชนในพื้นที่แล้ว 12 คนคนละ 2 ตัว จากการดำเนินงานโครงการที่ผ่านมามีพลทหารปลดประจำการและกำลังพลที่เกษียณอายุราชการจากกรมพลาธิการทหารบกได้นำองค์ความรู้ที่ได้รับไปต่อยอดในพื้นที่ของตน 20 นายมีการขยายผลโครงการสู่ชุมชนภายใต้โครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยมีประชาชนเข้าร่วมโครงการ 2 หมู่บ้านได้แก่หมู่บ้านท่างอยและหมู่บ้านซับม่วงได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักไปปลูกเพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้พืชผักที่เหลือจากการรับประทานนำไปแบ่งให้กับเพื่อนบ้านและจำหน่ายเป็นรายได้เสริมของครอบครัวรวมถึงจัดทำโครงการโรงเรียนนี้มีรักปลูกผักกินเองแก่โรงเรียนในพื้นที่บริการ 4 โรงเรียนส่งผลให้นักเรียนมีทักษะทางการเกษตรมีความรับผิดชอบและยังสามารถนำไปประกอบอาหารกลางวันที่ดีมีคุณภาพ นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้ปราชญ์ชาวบ้านมาให้ความรู้ในการแปรรูปผลผลิตต่างๆอาทิสบู่มะนาวแหนมเห็ดกล้วยตากการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีกรมพลาธิการทหารบกได้รับการสนับสนุนจากกรมชลประทานก่อสร้างสถานีสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์สูบน้ำจากลำตะคองขึ้นสู่บ่อพักน้ำพร้อมก่อสร้างระบบท่อส่งน้ำเพื่อใช้ในพื้นที่ประมาณ 120 ไร่พร้อมรองรับพื้นที่การเกษตรในอนาคตได้อีก 180 ไร่ได้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปี โอกาสนี้มีพระราชดำรัสชื่นชมทหารพันธุ์ดีกรมพลาธิการทหารบกและกรมการสัตว์ทหารบกที่สามารถปฏิบัติงานได้ดีเกิดประโยชน์เกิดการต่อยอดที่สำคัญยังช่วยสร้างมิตรภาพสร้างความร่วมมือทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีซึ่งมีคุณค่ามาก
ก็ขอ ชื่นชมแล้วก็คิดว่า ต่อไปเราจะทำประโยชน์ได้อีกเยอะแล้วก็ นอกจากการทำประโยชน์แบบนี้ ก็จะเป็นการสร้าง มิตรภาพ ในหมู่ ทหารด้วยกันคือในหมู่คนในหน่วยเดียวกันเพราะว่า ของพวกนี้ ทำคนเดียวก็ไม่ได้ต้องช่วยกันหลายๆคนกับอีกอย่างหนึ่งก็คือสร้าง ความสัมพันธ์ที่ดี กับ ชุมชนที่ เราจะต้องไป เกี่ยวข้องด้วยแล้วก็ทำได้เป็นมิตรแล้วก็ความรู้สึก เป็นเพื่อนอย่างโครงการที่เราเรียกกันว่าเพื่อนช่วยเพื่อนคือเพื่อนเมื่อเพื่อนเดือดร้อนลำบาก อาจจะทำมาหากินไม่ได้ตกงาน เราก็ ช่วย ให้ เขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไม่ลำบาก มากเกินไปก็เพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนที่เดือดร้อนเพราะเราเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ เราก็ได้ความรู้สึกบางทีก็ ในความสิ่งที่ตอบแทนเนี่ยความรู้สึก ที่ดีเนี่ยมีคุณค่ามาก
ในการนี้เจ้ากรมการสัตว์ทหารบกน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายปุ๋ยหมักจากมูลล่อซึ่งกองพันสัตว์ต่างกรมการสัตว์ทหารบกผลิตจากมูลล่อตามพระราชดำริที่ทรงมุ่งเน้นการประยุกต์ใช้วัตถุดิบที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุดพร้อมกันนี้ทอดพระเนตรการฝึกสุนัขทหารของศูนย์การสุนัขทหารและกองพันสุนัขทหารกรมการสัตว์ทหารบกที่แสดงถึงความแตกต่างของสุนัขแต่ละสายพันธุ์ที่นำมาใช้ในทางทหารประกอบด้วยพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดพันธุ์มาลินอยที่เหมาะกับงานทางยุทธวิธีการรักษาความปลอดภัยและพันธุ์ลาบราดอร์ที่เหมาะกับการดมกลิ่นหาวัตถุต้องสงสัยซึ่งจะเริ่มฝึกสุนัขตั้งแต่อายุ 2-3 เดือนมีระยะเวลาการฝึก 1 ปี 4 เดือนตั้งแต่สร้างกระบวนการเรียนรู้การฝึกฟังคำสั่งดมกลิ่นป้องกันต่อสู้และสร้างความคุ้นเคยกับสภาวะแวดล้อมต่างๆปัจจุบันมีสุนัขอยู่ในความดูแลประมาณ 400 ตัว โครงการทหารพันธุ์ดีเป็นโครงการตามพระราชดำริที่ฝึกให้กำลังพลมีความรู้และประสบการณ์ในการปลูกผักปลอดภัยสามารถนำไปขยายผลสู่บ้านเกิดทั้งยังโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทหารพันธุ์ดีผลิตเมล็ดพันธุ์ผักและพันธุ์สัตว์เพื่อสะสมสำรองไว้พระราชทานราษฎรที่ประสบภัยหรือในยามที่บ้านเมืองประสบภาวะวิกฤต เวลา 17:31 น.เสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายบำรุงพาทยกุลนายกสมาคมศิษย์เก่าวิทยาลัยนาฏศิลป์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญคุรุเทวารุ่นเจริญสุขลาภผลภูลทวีเนื้อทองคำบริสุทธิ์ชุดเหรียญรวมเนื้อเงินบริสุทธิ์เนื้อนวโลหะแก่เงินเนื้ออัลปาก้าเนื้อทองทิพย์และเนื้อทองแดงผิวไฟขัดเงาซึ่งออกแบบโดยพระครูโสภิตวิริยาภรณ์พระอาจารย์อิฐเจ้าอาวาสวัดจุฬามณีอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามจัดสร้างโดยสมาคมศิษย์เก่าวิทยาลัยนาฏศิลป์
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนณวัดเกศรศิลคุณจังหวัดอุดรธานี เวลา 16:50 น.วันนี้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังวัดเกศรศิลคุณหรือวัดป่าบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ในการนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เฝ้ารับเสด็จแล้วนำทอดพระเนตรความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการซึ่งคณะศิษยานุศิษย์มีความประสงค์จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนและเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุและอัฐิธาตุองค์ของหลวงตาพระมหาบัวรวมทั้งเป็นที่รวบรวมและเผยแผ่ธรรมะคำสอนของหลวงตาพระมหาบัวทั้งยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนเตือนใจเยาวชนคนรุ่นหลังให้รำลึกถึงคุณูปการของหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติธรรมและทำความดีเพื่อพุทธศาสนาและประเทศชาติสำหรับโครงการพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนประกอบด้วยอาคาร3ส่วนหลักได้แก่พระเจดีย์พระวิหารและพิพิธภัณฑ์โดยเป็นแนวเดียวกับจิตกาธานสถานที่พระราชทานเพลิงสรีระสังขารของหลวงตาพระมหาบัวที่สำคัญเป็นทิศทางเดียวกันที่เป็นแนวชี้ตรงไปถึงพุทธคยาสถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดินแดนพุทธภูมิในสาธารณรัฐอินเดียซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเป็นประธานโครงการพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงเป็นประธานดำเนินการออกแบบก่อสร้างโครงการพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์โดยทรงติดตามการดำเนินการก่อสร้างมาอย่างต่อเนื่องทั้งนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงตั้งพระทัยให้อนุสรณ์สถานของหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนแห่งนี้เป็นสถานที่สืบทอดมรดกแห่งธรรมเป็นหลักทางจิตใจให้ประชาชนได้ยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนของหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนและสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ดำรงคงอยู่สืบไป
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จแทนพระองค์ไปทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตในงานปิดม่านมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ 23 เวลา 19:05 น.วานนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จแทนพระองค์ไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตของนางแคทเธอรีนเจนกินส์นักร้องคลาสสิกเสียงเมโซโซปราโนในงานปิดม่านมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ 23 ซึ่งบริษัท International Cultural Promotion จำกัดร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงการต่างประเทศและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดขึ้น นางแคทเธอรีน เจนกินส์เป็นนักร้องคลาสสิกจากสหราชอาณาจักรที่มีผลงานได้รับความนิยมมากว่า 2 ทศวรรษ และเคยได้รับตำแหน่ง The Biggest Selling Classical Artist of the Century หรือศิลปินคลาสสิกที่ขายดีที่สุดแห่งศตวรรษ การแสดงครั้งนี้ถือเป็นการแสดงครั้งที่ 2 ในประเทศไทย โดยนำบทเพลงชื่อดังมากมายมาแสดง อาทิ เพลง Cinema Paradiso Here's to the Heroes และเพลง Never Enough ทั้งนี้งานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพเป็นเทศกาลงานศิลปะการแสดงและดนตรีที่ยิ่งใหญ่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างภาพลักษณ์อันดีให้แก่กรุงเทพมหานครและประเทศไทยในการเป็นศูนย์กลางด้านศิลปะวัฒนธรรมของภูมิภาคอาเซียนโดยการจัดงานในปีนี้จัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 50 วันพระราชทานศพ สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ช่วงวรบุญโย อดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ ที่ห้องรัตนจันทะสรวรคุรุ วัดปากน้ำ เขตภาษีเจริญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัฐนิติดิษฐอำนาจองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 50 วันพระราชทานศพ สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ช่วงวรปุญโญ อดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ ซึ่งมรณภาพด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2564 สิริอายุ 96 ปี พรรษา 77 สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์มีนามเดิมว่าช่วงสุดประเสริฐ เกิดที่จังหวัดสมุทรปราการ เมื่ออายุ 14 ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณร ต่อมาในปี 2488 ได้อุปสมบทที่วัดปากน้ำ ได้รับฉายาวรปุญโญ ด้วยความขยันตั้งใจศึกษา และปฏิบัติสมถวิปัสสนา จึงสอบพระปริยัติธรรม และสอบนักธรรมได้ปริญญาธรรม 9 ประโยค ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดปากน้ำตั้งแต่ปี 2508 และดำรงตำแหน่งผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ปี 2557 ถึง 2560 ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้สร้างคุณูปการหลายด้าน ทั้งงานปกครอง งานการศึกษา และงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศ โดยสร้างวัดไทยในต่างแดนหลายแห่งอาทิ วัดมงคลเทพมุนีที่สหรัฐอเมริกา วัดปากน้ำญี่ปุ่น และวัดปากน้ำนิวซีแลนด์
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานความช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดในสุกรในพื้นที่จังหวัดนครพนม ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้นายชาทิพย์รุจนะเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน100ชุดไปมอบแก่เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคในสุกรโดยมีนายชาญชัยคงทัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นตัวแทนรับมอบและนำส่งต่อยังเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ 10 อำเภอประกอบด้วยอำเภอเมืองอำเภอปลาปากอำเภอท่าอุเทนอำเภอนาแกอำเภอศรีสงครามอำเภอธาตุพนมอำเภอนาทมอำเภอนาว่าอำเภอโพนสวรรค์และอำเภอเรนูนครซึ่งเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมปศุสัตว์จำนวน 3,885 คนได้รับผลกระทบจำนวน 326 คนรวมจำนวนสุกรที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดจำนวน 9,040 ตัวจากการเลี้ยงทั้งหมด 122,979 ตัว
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญชุดกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ที่หอประชุมโรงเรียนมัธยมบึงปรืออำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมาสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้รองศาสตราจารย์นายแพทย์องค์การเรืองรัตนอัมพร รองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญชุดกันหนาวพระราชทานจำนวน 500 ชุดไปมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจ โดยมีนายสมเกียรติวิริยกุลนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นผู้แทนรับมอบโอกาสนี้ได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงจำนวน 3 คนพร้อมนำชุดกันหนาวและกระเป๋ายาพระราชทานไปมอบเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจ จังหวัดนครราชสีมาได้รับอิทธิพลจากร่องความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ปกคลุมประกอบกับสภาพพื้นที่เป็นที่ราบสูงจากการสำรวจความต้องการเครื่องกันหนาวประจำปี 2565 มีประชาชนที่ยังขาดแคลนเครื่องกันหนาว 386,480 ชุดโดยอำเภอเทพารักษ์มีประชาชนที่ขาดแคลนเครื่องกันหนาว 4,475 ชุด
โคปุ